คนกินข้าวเองนะนั่นน่ะ กินข้าวแล้วก็กินกาแฟ นั่น เออ เอาผ้าเช็ดออก เอาผ้าเช็ดมือ เดี๋ยวคุณยายเอาให้ อ่ะ เอาผ้าเช็ดมือออก เช็ดมือออก เออ เช็ดมือออก กิน ทีนี้กิน เนี่ย เอาช้อนตักสิ นั่น เออ ช้อนตัก เคี้ยวดีๆ ครับ เคี้ยวดีๆ คุณตา คุณตาเอาหญ้าให้วัว เคี้ยวดีๆ นะครับ เคี้ยวดีๆ นะครับ เคี้ยวดีๆ ครับ มีไหมล่ะน้ำ เออ <laughs>